JK โน๊ะสวัสดีค่ะ บ้านเดี่ยว 2 ชั้นรีโนเวทใหม่นะคะ สวยงามพร้อมหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยค่ะทุกท่าน บ้านพักหลังใหญ่นะคะ พร้อมมีเรือนรับรองอีกหนึ่งหลังค่ะ อยู่บนเนื้อที่ขนาด 268 ตารางวานะคะ 2 งานกว่าๆค่ะทุกท่าน แต่ดูจากรูปในพื้นที่กว้างมากค่ะ ล้อมรั้วเรียบร้อยนะคะรั้วรอบขอบชิดเลยค่ะ 5 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถง 1 เรือนรับรอง และ 1 ที่จอดรถ มีพื้นที่ว่างๆนะคะ ที่สามารถจอดรถยนต์เพิ่มได้เป็น 10 คันเลยค่ะ จะจัดเลี้ยงก็มีพื้นที่ใช้สอยกว้างๆนะคะ พื้นที่ใช้สอยตัวบ้าน เป็นบ้าน 2 ชั้นนะคะ 410 ตารางเมตรค่ะ คือพื้นที่นี้ไม่รวมกับเรือนรับรองนะคะ อยู่ที่หมู่ 5 ตำบลมาบแค อำเภอเมืองค่ะ จังหวัดนครปฐมนะคะ ราคา 5,400,000 บาทค่ะ บ้านสวยพร้อมอยู่หิ้วกระเป๋าเข้าพักได้เลยนะคะ อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลกรุงเทพสนามจันทร์ 12 กิโลเมตร ห่างจากโรงพยาบาลนครปฐมเพียง 7 กิโลเมตร อยู่ใกล้เซเว่น 800 เมตรค่ะ ห่างจาก CJ 900 เมตร อยู่ใกล้โรงเรียนมาบแค 1.3 กิโลเมตรนะคะ สนใจแปลงนี้ติดต่อนัดชมหรือว่าต้องการต่อรองต้องการคุยรายละเอียด ติดต่อผู้ขายนะคะ ตามช่องทางการติดต่อที่แอดมินใส่ให้ใต้คลิปค่ะ ทางเราเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้น ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ